สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่าย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูรำเพลิน Official อยู่กับแม่นางตองอูกับยายเวอร์สตือรูด
กับพญาพร
เมื่อนี้
กับพญาพร
กะอยู่กับคุณแม่หลายๆผู้หลายๆคนพากันเฮ็ดกับคงกับข่าวอันนี้
แม่ยัง แม่แม่พวง
แม่พ่วงแม่นาง
แม่พวง แม่นาง
ค่ะมากินกุ้ง
อ่า คุณพ่อ
คุณพวร
คุณพ่อวอนแล้วก็คุณแม่อีหยังค่ะฟังพุ่น
แม่พูน
แม่พุ่นค่ะ
คุณแม่พูนเมื่อนี้กะสิพายายเวอร์มาโซ่ล่ำ
มาสมือจ้าว่าเพื่อนว่ามาสมือ
ลำเพิ่นล่ำก่อนเออมาซุมือหั่นละเมื่อนี้ก็สิโซ่ล่ำให้เพิ่นเบิงเออ
เออ เมื่อรูปผลบรรยากาศ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงบรรยากาศแล้วก็
ต้องให้สองหน้า
ฟัง ฟังยายเวอร์ล่ำบัดนี้อ่ะยาย
ล่ำอย่าง
ล่ำอีหยังก็ได้ที่ยายเวอร์มัก
บอบอบอ พอล่ำดูแล้วเพิ่นเบีย
เอาเอาแต่ก่อนแนบอันนั้นอยากฟังอยากฟัง
เจ้า เจ้าแม่ล่ำไหม
แม้แต่ได้สิล่ำเป็น
เอาบ่มีผู้ใดล่ำตายดอก
ล่ำบ่เป็นเด้บ่เคยล่ำอันนี้จะเทื่อ
คันล่ำแล้วตายนี่
สักงักๆเลยแหละล่ำบ่เป็น
พอสิ เออพอสิ พอสิจัดงานศพให้เลย
ถ้าก่อนขอนแก่นล่ำได้อยู่บ่ขอนแก่นได้อยู่
เออขอนแก่นได้แม่นบ่ ล่ำขอนแก่นพอสิให้มาไล่ออนไลน์เลย
เออเอาขอนแก่นเอาขอนแก่น โอเคโอเค
ขอนแก่น
สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุบุสุคนเนาะ
อามีพี่มีน้องอยู่ที่นี่
มีอยู่บ่ได้ออกมาจากกูนดูดอกเวอร์
จักแหลวันออกมาแต่พ้น
อ่ะขอมาจัดให้ เอฟ ซี บอกว่าฟังตองอู่ล่ำเนพนะ
เอาแบบเจ๊กแม่นเจ๊กแม่นเด้อ
แม่นจักหน่อยเนาะ
ฟาด
นี่สวมบทบาทเป็นพระเอกหมอลำ
มันคือใส่กอขอละสิบบาทแต่หุ่นไหม
เป็นธรรมดาผู้ใดสิซื้อก็ซื้อได้ช่วงนี้ขอละสิบบาท
อันนี้บ่เป็นหมอลำดอกนี่
อันนี้หมอหยัง
คุ้ยลำ
ค่ะ
โอ้
จะเป็นอันใดล่ำกับสีล่ำให้พี่ให้น้องได้ฟังหมอลำก่อนทำนองขอนแก่น
เอาลำมวนมวนเด้อลำมวนมวน อย่าเฮ็ดขึ้นมาอย่าปวงมือขึ้นนี่เด้
อันลิปซิ่ง
เออลิปซิ่งอ่ะนะปากบ่ตรงแช่นน่ะนะ
ปีสามสี่สามห้า
สวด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 
น้ำปลายังมีหลายปีสามหกตกมาแห้งแกงหนอลุงเต่า
ปาดตัว ปาดแม่หัวตะได้ยิน
เพิ่นกระโตเพราะมันคือไปสละ
ปีสามเจ็ดมาเข่าเช่าหน้าเฮาตั้งโกบซอง
ปาดหน้าไหม
ฝนตกมาแต่ละมองหำยากะบ่พอ
อุ้ยลูกข้อแม่มาปวดแท้
ชาวนาสวนจึงย่อทอเดือนเก้าต่อมาเดือนสี่เมฆหมอกทานก็หายลิบผู้ลองลอยมาเอิน
ปาดหน้าแม่ว่ามันบ่มใจเขา
ผมผู้ลำได้คืนนี้หมอลำดีลำเรื่องใหม่
อีหยังก่อว่าหยังก่อว่าหัน
หมอลำดีลำเรื่องใหม่ปีนี้เอาเรื่องใหม่
บ่แม่นก่อนหมอลำดีเห็นไหมผม
ผู้ขาผม
โอ้ยอย่าจะว่าผมต่อ
อืม
กาฉัน
อืมผู้ข้าลำเรื่องใหม่จำไม่แน่ผู้ชาวไทยขออภัยพวกพี่น้อง
โอ้ยอีหยังล่ะนี่
ผู้ลำร้องให้มวลฟ้าเอ่
โอ้ยสวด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 พี่น้องสวดสวด
ย พี่น้องเอ่ย
มวนบ่แม่มวนบ่
มวนจะว่าน้ำตาออกแล้ว
เฮ้ย น้ำตาออกบนควนไฟเข้าตาเจ้าตี
บ่จ้าเสียง
มานี่โอ้ย
โอ้ย
ว่าสิขึ้นก่อนผู้ยิ่งเล่นนั่นนั้นบ่ได้ซ้ำ
บาดเดียว พอก็ได้ยินเสียงเราล่ำเทียแรกพี่น้องค่ะตองอูมวนค่ะมวน
คำแก้วนางตื่นเต้นใจโอ้ยมันบ่ได้ขี้ผู้หญิงเนาะอันอันนี้เป็นมันเป็นขี้ผู้หญิง
มันนี่ทายข่อยบัดนี่มาทายข่อยบัดนี่เจ้า
อ่ะ ต่อไปให้ปรมาจารย์ในเรื่องล่ำเนาะพี่น้องเนาะเวอร์สเตอร์รูดเป็นผู้ล่ำบัดนี้
ปรมาจารย์มัตใส่
ในก่อนล่ำในเรื่องล่ำ
อันนี้บ่แม่นปรมาจารย์เด้นี่
เป็นหยัง
ปรมาถวย
โอ้อันนี้ปรมาถวย
เออ
คอยกับปรมาสอนกันสัน
นี่ละ เรียนจังสี่ละมันจะถูกต้อง นี่ละอีภาค
เอา
ขอยดามันวังเล่น
จะไปว่าให้น้องมา
บ่แม่นน้อง
บ่ผู้ใด
น้องแม่
แม่เต
เว้ยรถคันนี้ไม่ซื้อต่อซะใหญ่
นี่แต่ข่อยจะขี่รถตามรถเจ้าละขวางทางข่อยไว้
รถคอยรถคอยรถคอย
น้องสาวค่ะ
ค่ะว่าหยอกคันบ่บอกก็บ่ได้หัวคันบ่มีผัวก็สิบ่มีลูก
มันมาแต่ไก่อยู่เลยนี่
อยู่ใส่ค่ะ
อันนั้นพยัคฆภูมิพิสัย
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เนี่ยอย่ามาคือน้ำกับแม่ออมกบไหล
ต้น ผมว่าแม่ยกมาแต่ไก่อยู่
อันอยู่ใส่ค่ะ
เอ่อ แบตเตอเลียน
ยังเนาะบัดนี้แบตเตอเลียน
อิตาเลียน
อิตาลีอิต
เออ
อิตาเลียนโอ้ใกล้อิตา
ขอบพระคุณแม่ยกเด้อที่เพิ่นโอนเงินมาไล่ออนไลน์มาให้สี่สิบบาท
ขอบพระคุณค่ะให้
จ้า
อวยพรให้เพิ่นแน่
อ่ากสิอวยพรให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นมานี่เพิ่นสิไปใส่ซอง
ค่ะ
ใส่ซองเฮ็ดงานฝังลูกนิมิต
ค่ะ
บ่ได้โอนมาให้ยายเบิดเด้อ โอนฝากต่อไปให้หลวงพ่อ
โอ้
แต่สิล่ำได้บาดนี่ตั้งใจเด้อ อนิจจังสังขารนี้ พ่อแม่เอ้ยเหลือแต่ดวงวิญญาณได้ลอยลอง
เอา
อย่างไรเหรอ พอกะว่าพอได้เนาะว่าพอเป็น
อันคือลำไส้มือมันแถมื้อนี้มื้อ
โอ้ยกะล่ำใส่มือได้มือนี่บุญเขาสาก
มื้อนี้บุญขอศาสตร์เนาะ
เออบุญเขาสากอีพ่ออีแม่ไปวัด
ได้ร้อยลอง ผู้ฟังเอ้ย
เนี่ยเพิ่นว่า
อืม
ลูกเต้าก็คือกันผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นว่าแม่มาสอนสู่ฟังเนี่ย แม่ยายพูด
จ้า
มาสอนสู่ฟังเนี่ยบุญเขาสากในความเป็นไปเป็นมาเพิ่นว่าจังใด
ก็เป็นบ่นอบาด
เออเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นว่าจังใดจังใดแป้งบุญเขาสากหาพ่อหาแม่
โอ้
ผู้เพิ่นล่วงลับดับสูญไปแล้ว
เป็นมา เออมันเป็นมาแต่โบราณเน่าโบราณแต่
โบราณนี่มันเป็นจังได๋โบราณนี่บ่
เออโบราณนี่แม่ก็แม่พูดก็จำบ่ได้หลายปานใดดอกลูกหลาคือเอาเข้าๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ
เออเอานางเกียว
จ้า
จ้า
นางเกียว
นะ นางเกี้ยว
ก็บ่รู้จักคำภาษาลูก
เก้าอี้
ก็โอ้โอ้ จ้ากับตาพ่อตาแม่เฮากันว่าเดือนเก้าบุญของสากหาเครื่องอะไรมาเฮ็ดพ่อก็น้อย
เที่ยงอะไรนี่มันหยัง
เครื่องอะไรหมากไม้หมากไหลกล้วยอ้อยปีส่วนสุแนวล่ะลูกหลา
เออเที่ยงอะไรก็คือแนวอยากแนวกิน
จ้า
อืม
กับมีปลามีปลาทูมีกบมีเขียดพ่อเขาใหญ่
มีป่ามีไก่
มีปลามีไก่มีบักพริกดิบใส่บักกอก
อืม
เออ
ปลาแดกปลาล่า
จ้าปลาแดกปลาลาปลาแดกน้อยบักพริกแห้งบักพริกดิบจ้า
บักพริก เออ
บัดนี้แต่พอแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดจังไดเพิ่นจะได้ว่าบุญเขาสาก
เปิ้นกะมาตาพุ่นแล้วตาปูตาปูตาอีพออีแม่เฮาพุ่นละล่ะก็เลยดำเนินมา
จ้า
บมาหอดลูกหอดหลานหอดเหลน
ปูสังกะสายาสังกะสี
ถือว่าเป็นบุญใหญ่ถือว่าเป็นบุญใหญ่
จ้าถือว่า บุญอันนี้บุญนี้หลีกเลี่ยงก็ว่าได้คือบุญประจำปี
อืม
บุญใหญ่ที่สุด
บุญตอนใจอยู่ในเส้นเลือดเส้นหัวใจเฮาลูกหล่ะถึงแม่พอดับไปแล้ว
เป็นมือสว อืมเป็นมือประตูสวรรค์นรกเปิด
จ้าถึง
ได้ฮับมือนี่
อืม
ถึงพ่อแม่ดับไปแล้ว
เออ อย่าให้ เออ นั่นแหละ
กับหมู่ลูกเต้า
เออ
ก็สืบไปน้ำคน
นั่นแหละแม่พูดหายแล้ว
จะสะลืมเด้อลูกตา
จ้า อย่าให้
บุญคุณของเป็ดพ่อแม่เฮานี่ โอ้
เว้ยเขาคือพ่อเขาสิมาหาเรา
หาแนวเปรียบบ่ได้เด้
บ่ให้บ่ให้บ่ให้เอาละซะนี่
ได้กินหยังแซ่บๆ
เออ ก็เอาให้พ่อให้แม่กินน้ำ
พ่อแม่กินน้ำบัดนี้บ่มีพ่อมีแม่แล้ว
มันสิคืนน้ำก้น
ก็ได้แต่น้ำตาบ้านหน่วยก็ไปคือแม่พูนอยู่นี่ล่ะลูกหลาคือจะลืมเด้อบุญประเพณีเฮาเด้อลูกหลาเด้อจะลืมหีดลืมกอง
จ้า เอออย่าลืมเหตุอย่าลืมคอง จ้า
นี่ล่ะบุญประเพเฮาประเพณีเฮาอันนี้พวก
อันนี้ถือมาอย่างนี้
พวกออมกบจ้า
ผู้เฒ่าคนเบาหรือคนสิหายตัวมันมันตื่นตันใจคนเคยเฮ็ด
เออ มันตื่นตันใจตัวขอตัวเด้อน้ำตาแม่อยู่มอ
เออ หายอีหลีเด้บ่มันหายอีเหลน จ้า
เออลาเอามือก็ได้แม่มักแต่มือเจ็ดน้ำตาล่ะ
หายอีหลี จ้า เออ
อันนี้แม่พุ่นเบาออกจากใจแล้วจ้ามาจากสารคามจ้า
อันนี้เฒ่าบ้านเฒ่าเมี่ยงอยู่บ้านแพงนี่ล่ะผู้เพิ่น
บันแพงโกสุมจ้า
เออ เป็นพ่อเป็นแม่ยายเบิร์ดสเตอร์รูด
น้ำตาอยู่มอน้อยหนึ่งแต่ว่าเบาได้อยู่จ้า
อืม คันเว้าไปแล้วมันหาย
มันหาย
มันตื่นตันเอาขอบคุณอีเมลหลายๆเด้
จ้า จ้าขอบใจขอบคุณ
อ จ้า ไปไปไปเถียงกันต่อ
ไหลหน้าไหลหลังลำรวยลำรวยเด้อล่ะเด้อ
สูทะ โอ
สาธุ
สาธุ นั่นล่ะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วเป็นจังไดบัดนี้ให้น้ำตองอูก็ให้น้ำแต่ว่า
แล้วแม่
นั่นมันมันเป็น
ลองเบิ่งแล้วกันแม่บอก
มันเป็นคำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแต่ว่าตามหีดตามข้องที่องค์สมมาพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า กาละที่ว่าเขาพรรษามาแล้วเออ ม่วนพี่ม่วนน้องม่วนพ่อม่วนแม่เพิ่นแล้วให้แล้วหน้าเออ
เดือนเก้าเดือนสิบ
เออบุญเดือนเก้าเดือนสิบเออฝนฟ้าชลธาตกมาแล้วได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเป็นจังไดจังสิดึงใจพ่อดึงใจแม่ดึงใจพุทธศาสนิกชนเข้าวัดเข้าว่าได้ เออด้วยความที่ว่าหาย หายจากความเมื่อยล้าแล้วก็เข้าวัดเข้าว่าพระพุทธเจ้าก็เลยว่าเออทำบุญทำกุศลมาฟังเทศน์ฟังธรรมในวัดให้เป็นบุญศาสตร์ไทยซะเออศาสตร์ไทยเนี่ยเนี่ย เออเออเพราะเป็นบุญเขาศาสตร์นี่คำว่าศาสตร์ มันเพี้ยนออกมาจากคำว่าศาสตร์เออเพิ่นเลยเอิ้นว่าบุญศาสตร์ไทยถามว่าเอาห่อเข่าห่อป่ามาใหญ่ใหญ่เพื่ออย่าง ใหญ่เพื่อความเคารพนับถือในพระแม่ธรณีพระแม่คงคาผู้คำน้ำให้ดิกินคำดินให้อยู่เวลานั้นเฮากะสิได้บุญได้กุศลกรวดน้ำเออหยาดน้ำตักบาตรทำบุญลงไปอ่าผู้พ้นตายไว้ชนไปก็สิได้อยากได้กินเพิ่นสิอวยพรให้เฮาบังเฮามีคือพอคือแม่เพิ่นพาเฮ็ดมานั่นล่ะอันนี้ยายเวิร์กกับฮู้จักมาซำนี้แล้วก็หลวงพ่อเพิ่นก็บอกมาซำนี้พระครูเจ้าอาวาสตั้งแต่ไปบวชมาแต่ว่ามันก็บ่มีอิหยังลึกลับไปก็นี่เพิ่นพาเฮ็ดมาเพิ่นก็ว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายืนเฮาก็เฮ็ดต่อมือต่อตีนเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะคุณแพรคุณหมอ
จ้า
คุณพ่อคุณแม่
เออคุณพ่อคุณแม่จะสับไปลืนจะสับไปลืนผู้เฒ่าถ้าลืนผู้เฒ่านี่ตายก่อน เออตายก่อนผู้เฒ่าเออ
บ่ยัง
เพิ่นว่าคันให้แม่ตายก่อนหรือว่าพ่อตายก่อนเพิ่นสิดีใจแต่ว่าคันลูกตายก่อนพ่อกับแม่นี่โอ้ยบ่มีหม่องสิอยู่แม่ยายเวอร์เห็นมาแล้วเอาบัดนี้ฟังหมอร้องหมอลำจากคุณพ่อสังวรอ่อนซ่อนปี
ขอเสียงสวดแน่ขอวางเสียงสวดแน่
โอ้ สิเอาสวดๆพี่น้องนี่คลิปนี้ได้สาระเด้อฝาก
จ้า
ซอยแช่ซอยเชี่ยช่อง
อ่ะ
ตองอูลำเพลินน้ำไหลเชี่ยว
คอยเคลียร์นะเด้อจ้าขอแรงเคลียร์นะจ้า
เชิญคุณพ่ออบตเก้าจ้า
เออเอา
อ่ะ
ตัว
เยี่ยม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 เป็นจะได้ได้เมาแล้วบัดนี้
ให้ตัว
ช่วงไป
ให้น้ำกันเบิด
เออให้เดี๋ยวมันก็ให้คือกัน
สั่นแล้ว
ใช่ละโทรศัพท์
เอาเปิดอันนี้อยู่นั่นเด้
ใช่
เรื่องของเด้เปิดเสียง
น้ำตาไหลจะบ้านลงฮอดว่าโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าของ
ว่าแม่
ซึ่งแม่ซึ่งลายอีแม่ก็ได้
ว้ย ที่นี่เหรอ
ได้โตนเนาะผู้เฒ่าเพิ่นได้เว้าเพิ่นก็สิมีแห้งใจคือว่านั่นล่ะ
อืม
คันได้สอนลูกส่วนมากมันบ่มีผู้ถาฟังเพิ่นเว้าจังซี่
เออ
เออ เว้าขึ้นปั๊บมันก็เถียงปุ๊บ เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้
อืม
เออแต่ว่าหั่งก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกมันความคิดไผความคิดมันเนาะ
ไอ้พวกนึกว่ามีปลาซิว มีตัว
เดี๋ยวหาแช่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เก็บไปเรียกไปน้ำดอก คือเรียกกุ้ง
เอาเนี่ย
มันกินหอดปลามัดคนนี้
อาละบัน เป็นละแช่น
พวกบ้านลูกมันไป
เฮ้ยใช่ละ และตกสมัยคนใจห่อนป้อนบ่แอนแทนขา กินสุราผ้าเมาได้แต่สักขยงเต็น พี่น้องเอ๋ยเป็นหมอลำบ่มีฟ้อนแสนสิลำกะบ่มวน คันบ่ฟ้อนแอวบ่แอนให้แสนสิฟ้อนกะบ่งาม
เออ
บักทิวลีมันเป่าตะกี้ เดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่ได้ตกเป็นนอทาสน้ำเลี้ยงออกต้องของผ้าเมา เบ้าน้ำกันสองสามควมกะแม่นเอาโอ้ยมาตัง
อืม
และเป็นอย่างคนบ่เกินเหล่าเมาหากวนสวนใดเรื่อง
หัว
เมาแล้วพากันเสีย เมาแล้วพากันเสียโอ้ยบ่ถึก
บ่
มันบ่ถึก
บ่ถือคีย์ครับผม
ไปเปลี่ยนเสียงแล้ว
ขี้อีขี้อี อีไม่เนอ
เปลี่ยนเสียงแล้วลูก
เดี๋ยว
เสียงว่างั้นน่ะ
อันนี้ก็บ่ใช่ว่าถึกเด้อนี่
อันนี้ออกผู้ไทยนะจักหน่อย
พี่น้องเอ๋ยบัดนี้ขอเอื้อนเตือนหมู่ซุ่มสาว กำลังเท้าเครือไป สิไปเรียนความรู้ แล้วหนูอย่าลืมสองเท่าผู้หาเงินมาคอยส่ง พ่อกับแม่อยู่บ้านจนหลังขดหลังโกงผัวทำงานอยู่บ้านแม่นแห้งลากะคอยทน และส่งให้ลูกผู้ต้นไปเรียนต่อมอสูงส่วนอีนางคนปลายส่งไปเรียนเออเอ้ยดอกหมอตน เที่ยวโอนเงินไปให้ ขอยามใดแม่บ่ว่าคนเอามาอยู่เรื่อยเรื่อยแม่นเพลงไว้กะบ่ยัง และย้อนว่าหวังเพิ่งเจ้าลูกสาวใหญ่เรียนจบเพียเสียวปริญญาโอ้ยมาต่อเติมนอเสริมทาย และเจ้ายาทำขายหน้าเรียนวิชาไปแนวอื่นตกยามค่ำยามคืนเที่ยวเบื้องนั่งไปนั่งเล่นไปหาเต้นอยู่แต่บ้าเฮ้ย ลานางเอ๋ยจักว่าสิ่งหรือว่าซาถึงจอมแจ้งแสนสน บ่ทันโดนผัดของเอินพ่อแม่โตโอ้ยทางบ้าน หน่อยบ่นานเลยมีทอง ทั้งหัวพ่องบ่มีพอ เลยบ่ได้เรียนต่อ กาบเมื่อเฮือนเลี้ยงลูกน้อยอยู่ทางบ้านพ่อบ่มี พกมือถือในพีวีโทรหาบ่าวมือเศร้าหน ผู้โอนเงินมาเสียแม่นพ่อเฮาแม่นแม่เฮาอยู่ทางบ้าน เห็นมาแล้วกะจังขอ พ่อมาแล้วกะจังลำเจ้าอย่าเอาอย่าไปลืมคำจาปริญญาทางหลักแม่นบ่เรียนก็มีใด คอยทนไปเรียนไป อดใจรอเรียนจบแล้วจังหาเอาพ่อบ่ว่าอย่าให้ขายชีนามารดาเจ้าเมอยู่เฮือน น้องสาวเอ๋ยเปลี่ยนก็ได้อยู่นอกหน้าแต่ผ้าพื้แต่ผ้านุ่งแพรผืนนั่นมันหลงตัว แต่ความสาวของนาง โอ้ยจะได้มีหอยเปื้อน ละเรียนพอท่านตกโหงอย่าหลงไปเอ้ยให้เขาซา นากับให้พ่อจำนำเพื่อเอาเงินส่งเจ้า บ่ท่านได้ไทยคืน น้องพี่เอ๋ยปืนให้มันถึงข้าว สาวมือไปจับให้มันยันแห้งแห้งให้มุมฟัง พ่อแม่ฝากความหวังเออไว้กับเฮานี่ละนา จะหาลิ้นเอ้ย ให้มันเรียนเตือนซุ่มเฮาโอ้ยโอ้ยโน โอ้ยโนโอ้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  โอ้ยละนาม
อ่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้เตือนใจ
เตือนเตือนแมนอ่ะอ่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้
หลาย
ยายเวอร์กับแม่นางตองอูแล้วก็คุณแม่คุณพ่อสุภุสุคน
คุณหมอ
ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่จ้ากินข้าวก่อนพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หน่อยนะคะขอบคุณเลยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe
ค่ะ
อันแนวไหนเบาบ่มวนเบาบ่ถูกต้องเข้าใจแต่จะเครียดจะคมให้กัน
ค่ะ
ผู้ใดเครียดแล้วมึงไปตบฮอดบ้าน
<laughs> ว่าไปสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะ
ยายเด้อค่ะ